สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮฮาฟิล์ม คลิปนี้ เรามาชมผลงานของไทรช้อนเงินช้อนทองที่ผมได้เสียบยอดเอาไว้นะครับ ว่าผลงานที่ผ่านมา สิบเอ็ด วันนั้นแล้ว เนื้อเยื่อก็ติดกันเรียบร้อย เราก็เอาถุงที่คลุมไว้ออกมานะครับ มาดูผลงานกันครับว่า การเสียบยอดไทรช้อนเงินช้อนทองนั้นไม่ได้ยากเลยครับสำหรับใครที่อยากได้ ไทรเอาไว้ประดับสามารถทำตามคลิปได้เลยนะครับ ง่ายๆ และก็จะได้มี ช้อนเงินช้อนทองเต็มบ้านเต็มเมืองครับ พร้อมแล้วเราไปชมผลงาน เบื้องหลัง สิบ กว่าวันที่ผ่านมานะครับว่าก่อนหน้านั้นเราจะต้องทำอะไรบ้างครับ พร้อมแล้วเราไปชมกันเลยดีกว่า ครับนี่ก็คือต้นตอหรือว่ารากไทรที่ผมได้เตรียมมาแล้วก็ปลูกลงในกระถางนะครับ
จะพามาเสียบยอดไทรที่เขาเรียกว่าไทรช้อนเงินช้อนทอง นะครับ คือต้นนี้ก็คือต้น ต้นตอหรือเขาเรียกว่ารากไทร ปกติแล้วรากไทรเนี่ยสามารถหาได้จากต้นไทรที่เกิดขึ้น หลายๆที่ที่เป็นต้นใหญ่ๆตามวัดตามอะไรนี้จะมีอยู่ แล้วเราก็จะเห็นเป็น รากนะครับที่มันค้ำลำต้นมา เราสามารถที่จะไปตัดรากตัวนั้นแหละครับ ตัดมา แล้วก็เอามาชำใส่ในภาชนะ ซึ่งมีวัสดุก็คือดินปลูก ดูตำแหน่งเลยนะครับ ที่เราจะทำการ กรีดเพื่อที่จะเอา กิ่งพันธุ์ เลือกตำแหน่งเลยครับ จะต้องกรีดลงข้างล่างปึ๊บ แล้วก็เปิดเปลือกเปิดเปลือกมันออกนะครับ ประมาณนี้ สามที่ครับ พอได้แล้วเราก็เอากิ่งพันธุ์ที่เราเตรียมมาเนี่ยครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมตัดใบไป ไว้ให้เหลือยอดก็ได้ประมาณนี้ นี่ครับ ประมาณนี้ แล้วก็เสียบลงเลยครับ วิธีขั้นตอนต่อไป เราจะต้องเอา นี่ครับ วิธีง่ายๆก็คือใช้เชือกฟาง
จริงๆพลาสติกก็ได้นะ
แต่อุปกรณ์ทั่วไปเขาจะมี ผ้าเทปใส ที่เขาใช้ในการติดตาต่อยอดมันมีจำหน่ายอยู่เป็นม้วน ก็พันเข้าไป
ให้ต้องให้แน่นนะครับคุณผู้ชม แน่น
ต้องแน่น มันก็จะอยู่ได้นานมันจะคง คงทนรักษาความสดของกิ่ง
ชื้นด้วยครับทำให้
คัน อันนี้ก็คือเรียบร้อยครับรอประมาณสองอาทิตย์
ถึงสาม
ครับสองถึงสามอาทิตย์เราก็จะมาดูสังเกตว่าถ้าต้นมันยังสด แล้วใบพวกนี้มันก็จะร่วงแล้วมันก็จะมียอดแตกออกมา
มาใหม่
เราก็สามารถที่จะถอดออกได้
มันแสดงว่าติดติดแล้ว
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็มันครบไป สิบเอ็ดวันแล้วนะครับวันนี้ ก็ถอดถุงที่ครอบไปเมื่อวานเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็คือเรามาดูว่า กิ่งตัวเนี้ยมันติด ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับของ ไทรช้อนเงินช้อนทองที่ผมได้เสียบไปเมื่อ สิบกว่าวันที่ผ่านมา เนี่ยครับ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆจน พุ่มเขาใหญ่ ใครที่ ติดตามคลิป อี พี ที่ผ่านมานะครับเกี่ยวกับวิธีการเสียบยอดก็สามารถไปทำได้ ไทรรากไทรครับเนี่ย สามารถไปตัดเอาได้ครับที่มันเป็นต้น รากที่มันย้อยลงมาเราก็ไปตัดมาเสียบได้ตามคลิปเลยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ เฮฮาฟิล์ม ขอเสนอผลงาน ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วไทรช้อนเงินช้อนทองขอบคุณครับ